ไม่ได้ซูม
โซ่ ขอถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายวิดีโอ
เอาไบร์ทเตะอ๋อไบร์ทเตะโค้ก
เดี๋ยวมันติดนะ
ชวนไปดูหมีแพนด้าครับ
ไม่ได้
ชวนไปดูโดเรมอน
ชวนไปเซี่ยงไฮ้ครับ
เอาเลย
แข็งเดี๋ยวทิ้งป้า
วันที่
ไม่มีวันที่เว้ย
15 ถึง 19 ธันวาคมนี้นะครับ
เฮ้ยจำได้เลยเว้ย
ก็ต้องไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้พวกเราครับรับรองว่าสนุกเกินคาดครับโอ้โหจะได้พบอะไรอลังการงานสร้างครับและรับรองว่า
ใช่อยู่บ้านมันน่าเบื่อ
อยู่บนรถอะเอาง่ายๆพี่ฟินนะฟินนะ
ไม่
คำเดียวฟินนะ
อยู่บ้านมันน่าเบื่อต้องมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้กับพวกเรา
ใช่
มีกิจกรรมแบบรองรับทุกคนแน่นอนครับ
ลมเย็นสบายครับ ลมเย็นสบายด้วยพี่
สนุกแน่นอนเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยไอโซ่นี่ก็ลิงหนึ่งคนแล้ว
แล้วไบร์ทอ่ะ
ไบร์ทก็เป็นแบบเป็นนายแบบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันที่เซี่ยงไฮ้นะครับใครไม่มาไม่โกรธนะฮะ
เห็นไหมดัดฟันครับไปเซี่ยงไฮ้เซอร์ไพรส์มาก
มั่วแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเซี่ยงไฮ้
ครับบ๊ายบาย ไปพี่แป้ง มาอุดหนุน ปลาต่างกันคนละครึ่งโอเคนะ โอเค โอเคนะ นะไปนะ โอเคบ๊ายบาย
ไม่ แฟน
<laughs>
ไปเซี่ยงไฮ้แล้วครับสวัสดีครับมาแล้วครับ
ถ่ายคู่ไหมพี่หวาน โอเคครับขอรูปเดียว
อ๋อรถแรงๆ ไปเลยครับ
ใช่เนี่ย แรงอ่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ ลูกกี้สวัสดีครับ แป้ง เซี่ยงไฮ้นะพี่แป้ง
โอเค
ยังไงทุกวัน
ครับไปละ